ลองทอดส้มดูว่ามันจะเป็นยังไง ผมไปชัยนาทมานะครับ ซื้อมาสามลูกกับสามลูกร้อย มันเหลือหนึ่งลูก ทีเนี้ย ผมก็ คิดแบบ อยากจะลองทอดส้มดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ ก็คือเป็นส้มโอขาวแตงกวาจังหวัดชัยนาทนะครับ คนชัยนาทก็อย่าว่ากันนะครับ เอาส้มของจังหวัดมาทอดดูฮะว่ามันจะเป็นยังไง ก็มาลองดูกันนะครับว่า ทอดส้ม ชุบแป้งทอดกรอบมันจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันจะ มีสภาพลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมพริกเกลือไว้ด้วย โอเคครับ ก็ลองมาดูครับ ทอดส้มนะครับ จะเป็นยังไงครับ ทุกคนครับ มาลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้เมนูเด็ดทอดส้ม มาดูกันครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีส้มนะครับ แล้วก็เป็นแป้ง แป้งทอดกรอบนะครับ ก็แป้งข้าวเจ้านะครับ ก็แป้งมันครับผสมลงไปครับ จากนั้นเราก็ใส่แป้ง ข้าวเจ้าลงไปนะครับ เพิ่มอีกหน่อยครับ นี่เติมน้ำเย็นลงไปนะครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะของส้ม ที่ชุบแป้งแล้วนะครับ อันนี้เป็นส้มที่ชุบแป้งแล้วนะครับ หย่อนลงไป นี่ครับ นี่ครับ อืม ส้มทอด อืมพริกเกลือนะครับ ก็มีสองอย่างนะครับ อันนี้เป็นพริกเกลือ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซอสนะครับ เดี๋ยวเราลองมากินกันนะครับว่าสองอย่างเนี้ย อันไหนมันจะกินเข้าได้หรือมันจะแดกไม่ได้เลย <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งเคยทำครั้งแรกครับ แล้ว <laughs> ถ้าเกิดกินอร่อยก็อาจจะทำครั้งต่อไป แต่ถ้าเกิดไม่อร่อยก็บอกว่าไม่อร่อยครับ นี่นะครับ ฉ่ำๆเลยครับ อืม รสชาติกินเปล่าๆก็คือมัน ขมอะ เดี๋ยวลองจิ้มพริกเกลือเลย เกลือนะครับ อืม มัน มันยังบอกไม่ถูกครับ ขอชิมต่อไปเดี๋ยว กินได้ไหมเนี่ย เนี่ย ยังร้อนอยู่เลยครับ เดี๋ยวลองจิ้มมันนี้ดู จิ้มซอสมะเขือเทศ มัน มันยังไงไม่รู้อะ <laughs> แปลกๆดีเหมือนกัน
Wow.
ขอลองทีนะฮะ คือ รสชาติส้มมันหายไปนะครับ รสชาติส้มมันหายไป ลองของขอลองดูที่มันแบบ มันหุ้มๆนะ เดี๋ยวก็ลองดูแบบหุ้มๆเลย แกะให้ดู หุ้มๆนะ สดๆหน้ากล้องครับ อ่ะ ลองดูว่า ลองหน่อยๆนะ อืม ควรนะ มันแบบว่า มันกินไม่ได้ครับ <laughs> ผมบอกตรงๆ มันกินไม่ได้
Oh no!
กินไม่ได้ครับ คือ ไม่ฝืนกินครับ ผมจะไม่ฝืนกินครับ มันกินไม่ได้จริงๆ ก็มันเป็นแค่การทดลองนะครับ การทดลองทำแล้วผมก็อยากรู้เฉยๆว่าเวลาเอาส้มมา ทำทอดมันจะเป็นยังไงครับ ก็รู้รู้แล้วครับว่ามันเป็นยังไง คือกินไม่ได้ครับ แล้วก็ อย่าทำนะครับ <laughs> อย่าทำครับ ไว้ใจผมได้ครับ คือเรื่องการทำอาหารไว้ใจผมได้ คลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะ พยายาม นึกคอนเทนต์ดีๆนะครับ หรือว่านึกคอนเทนต์แปลกๆนะครับ ผมจะทำอาหารแบบ ทดลองทำนะฮะ ว่าบางครั้งคือ คนเราก็อยากรู้นะฮะ อยากรู้อยากลองอยากทำยังไงแต่ ส้มทอด ไม่ผ่านครับ ไม่ผ่าน กินไม่ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับทุกคนครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ